สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน โอเคแอดมินขอกดตรงนี้นะจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อย เอ้ยกดตรงนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถเอาไปเดินได้นะจ๊ะ แอดมินก็กดโอเคค่ะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่าดาวน์โหลดกันนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงจ้า รอก่อนค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยจ้า ว้าว บ้านของเราก็อยู่น่าจะแบบอยู่หน้าปากซอยแน่ๆเลยแอดมินคิดว่านะ ทางเข้าหมู่บ้านของเราแน่ๆเลย โอเค เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตบินไปดีกว่า ก่อนจะบินไปเราต้องขึ้นให้สูงๆก่อนนะคะทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บินไปกันเลยจ้า ไปแล้วนะคะทุกคน ว้าว ว้าว ใช่แล้วทุกคนนั่นไง แอดมินบอกแล้วว่าน่าจะเป็นแบบบ้านของเรามันอยู่ทางแบบทางเข้าหมู่บ้านของเรานั่นเองจ้า อันนี้น่าจะเป็นหลังบ้านนะคะทุกคน โอ้โห มีสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะ ว้าว หลังบ้านของเราน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตบินไปดูหน้าบ้านก่อนว่าหน้าบ้านของเราจะสวยสักแค่ไหน นี่ไงหน้าบ้านของเราว้าวสวยที่สุดเลยจ้ะทุกคน เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตหาที่ลงก่อน โอเค ลงตรงนี้เลยจ้ะอ้าวถึงแล้ว โอ้ทุกคนดูสิต้นไม้ของเขาน่ารักมากๆเลยแอดมินเห็นแล้วชอบอ่ะ โอ้หน้าบ้านของเราก็มีตกนางเล่นด้วยนะคะทุกคนนางแบบจิบกาแฟก็ได้ โอ้โห แล้วแต่ทุกคนเลยนะจ๊ะ ว้าว อันนี้เป็นห้องอะไรแอดมินขออนุญาตดูนิดนึงก่อนว่าทุกคน โอ้ทุกคนน่าจะเป็นห้องรับแขกของเรานะคะ มีทีวีแล้วก็มีที่เล่นด้วยแหละเขาเล่นอะไรสักอย่างไอ้เล็กๆแบบนี้ไม่เล่นนะแต่เอาเล่นไม่ได้นะจ๊ะทุกคน โอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนั่งพักให้สบายสบายก่อนว้าวตกรับแขกของเรา ถ้าไม่เป็นตกรับแขกก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สามารถนั่งดูทีวีก็ได้แต่ว่าตรงนี้ก็มีทีวีโอ้ผู้ชายผู้ชายไปแล้วค่ะทุก คนเห็นผู้ชายไม่ได้เลยแอดมินเนี่ยมารีวิวบ้านนะคะทุกคนไม่ใช่มารีวิวผู้ชาย โอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตออกไปข้างนอกดีกว่าจ้าโอ้โหสวยงามที่สุดเลยบ้านของเราไปแล้วโอ้โหโอเคแอดมินขออนุญาตพาทุกคนเข้าไปดูข้างในดีกว่าว่าหน้าบ้านของเราตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้าทุกคนก็นั่งจิบกาแฟนั่งคุยกันอะไรประมาณนี้ก็ได้หมดเลยนะคะ สวยสุดๆเลย ตรงนี้ก็มีอะไรเขาเรียกว่าต้นอะไรอ่ะต้นอะไรดีเนาะต้นสับปะรดก็แล้วกันเนาะแอดมินใส่ชื่อให้แล้วนะคะอันนี้เขาเรียกว่าต้นสับปะรดจ้า โอเคเดี๋ยวแอดมินพาทุกคนเข้าไปดูข้างในบ้านกันดีกว่าว้าวเข้ามาข้างในแล้วนะจ๊ะทุกคนโอ้น่าจะเป็นห้องครัวของเราค่ะดูสิโอ้ยห้องครัวของเราน่ารักมากๆเลยแอดมินเห็นแล้วชอบดูสิห้องครัวของเราอันนี้น่าจะเป็นแบบ ตู้เก็บของตรงนี้สามารถทำกับข้าวหุงข้าวได้แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถเรียกว่าอะไรอ่ะ ล้างถ้วยล้างจานได้โอ้ตู้เย็นของเขาทำไมตู้เย็นเขาเป็นแบบนี้ก็น่ารักดีนะคะทุกคนโอ้สวยจังเลยแอดมินเห็นแล้วก็โอเคอยู่โอเคขออนุญาตนั่งกินข้าวนิดนึงก่อนโอ้ยตรงนั่งทานข้าวของเราก็มีกีตาร์ให้เล่นด้วยแอดมินขออนุญาตเล่นกีตาร์ก่อนนะโอ้ไปแล้วไปไหนไปไหนอีกแล้วนะแอดมินโอ้ทุกคน อะไรก็ไม่รู้ทำไมแอดมินรู้สึกว่าสูงสูงเหลือเกินหรือว่าเราไปในกีตาร์นี่หรือเปล่าเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตให้นิดนึงกัน ทุกคนอะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะจ๊ะทุกคนดูสิแอดมินทำอะไรอ่ะโอเคพอแล้วทุกคนโอ้ยโอ้ทำไมแอดมินเป็นแบบนี้อ่ะมันสูงเกิน โอเคไม่เป็นไรแอดมินทำไงดีอ่ะทุกคน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินก็ไปรีวิวเป็นทางแบบนี้เลยจ้ะทุกคนเดี๋ยวก็เข้าไปดูข้างในกับแอดมินเลยนะจ๊ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไป นี่ก่อนมันเป็นอะไรก็ไม่รู้แอดมินขออนุญาตไปจับนิดนึงก่อนโอเค โอเคพอแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนโอเคน่าจะเป็นกลับมาปกติอ๋อ มันยังกลับไม่กลับปกติเลยจ้ะทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินก็ไปรีวิวที่อื่นต่อดีกว่าจ้า ว้าวทุกคนตรงนี้จะเป็นที่นอนอ่ะโอ้น่ารักมากๆเลยทุกคนก็สามารถนอนได้จ้าโอ้ทำไม โอเคน่าจะแบบมันสูงมากจ้ะทุกคนมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตโอ้ยเป็นอะไรอ่ะโอ้ย โอ้ยทำไมแอดมินทำอย่างนี้จ้ะทุกคน ลงแล้วค่ะทุกคนแอดมินลงแล้วนะจ๊ะโอ้มันสูงเกินจ้ะทุกคนมันคล้ายๆแบบเรียกว่าอะไรแบบเวทีหรือเปล่านี่จะเป็นห้องน้ำของเราน่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวแอดมินจะออกไปข้างนอกแล้วนะจ๊ะเราต้องเดินระวังดีๆค่ะทุกคนไม่งั้นเราก็จะได้แบบชนอะไรนี่นู่นเหมือนเมื่อกี้นี้นะจ๊ะทุกคนเนาะ สระว่ายน้ำของเขาก็น่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวแอดมินขอกดกระโดดดีกว่าเราก็นั่งได้จ้าก็นั่งไปเลยสิจ้าเห็นไหมโอเค ดูตัวสูงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็สามารถนั่งได้เหมือนกันนะคะทุกคนน่ารักมากๆเลย โอเคแอดมินขอดูตรงนี้อีกรอบก่อนนะคะเผื่อจะแบบยังไม่ได้รีวิวนะ โอเคนี่เป็นห้องอะไรแอดมินขอดูนิดนึงก่อนว่าทุกคนเป็นห้องนอนนะคะโอ้ยสามารถนอนได้หรือเปล่าเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนอนนิดนึงก่อนโอ้นอนได้จ้าเห็นไหมโอ้ยเตียงนอนของเขานิ่มๆนอนแล้วรู้สึกสบายตัวมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็มีกีตาร์ด้วยนะคะแอดมินไม่กล้าเล่นเลยกลัวมันเป็นแบบนี้ลองดูเพื่อมันจะตัวสั่นมากขึ้น โอ้ไม่ขึ้นเลยค่ะทุกคนมันก็ปกตินะจ๊ะทุกคนเนาะ มันรู้สึกว่า สั่นมากขึ้นเนี่ยมันขออนุญาตเล่นนิดนึงก่อนโอเคพอ กลับมาปกติหรือเปล่าโอ้ยตัวเตี้ยขึ้นนะคะทุกคนรู้สึกมันตัวเตี้ยนะจ๊ะแปลกๆมากเลยทำไมเป็นแบบนี้นะ โอเคไม่เป็นไร เท่านี้ก็โอเคละโอเคอันนี้ขออนุญาตนั่งนิดนึงก่อนอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะทำงานของเรานะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้าโอ้มัน คล้ายๆเรียกว่าอะไรอ่ะ มันแบบ สุดยอดแอดมินพูดอะไรไม่ถูกกันเนาะ ตื่นเต้นกับการ เปลี่ยนแปลงของตัวเองโอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตกระโดดนิดนึงก่อนทำไมการเดินของแอดมินนี่มันดูแปลกๆเนาะโอเคเราต้องบินนะคะทุกคนโอเคลงตรงนี้แหละจ้าโอเคลงแล้วนะคะทุกคนโอเคนี่น่าจะเป็นหลังบ้านของเราส่วนหลังบ้านของเราก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะจ๊ะน่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเข้าไปรีวิวชั้น2กันดีกว่างั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวเข้ามาชั้น2ทุกคนก็สามารถนั่งได้ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะทุกคนเห็นไหมแอดมินขออนุญาตนั่งนิดนึงก่อนนะว่ามันนั่งไม่ได้อะทุกคนโอเคนั่งไม่ได้ก็นั่งไม่เป็นไรจ้านี่หน้าบ้านของเรามีเครื่องซักผ้าซักอะไรด้วยนะจ้า แอดมินเห็นตัวเองดูเดินแล้วมันตลกอะมันอดขำไม่ได้แอดมินขออภัยให้ด้วยนะจ๊ะทุกคนอันนี้น่าจะเป็นห้องนอนของเราเนาะทุกคนนะสามารถก็นอนได้จ้าโอ้ยตัวยาวยืดเหลือเกิน โอเคไม่เป็นไรอันนี้น่าจะเป็นชั้นวางหนังสือนะจ๊ะทุกคนมีโต๊ะทำงานอะไรด้วยก็ในห้องนอนก็มีประมาณนี้แหละมีทีวีมีตู้เสื้อผ้านะจ๊ะโอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตออกไปข้างนอกดีกว่าขออภัยในความไม่สะดวกค่ะเมื่อกี้นี่มันแบบ ปืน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 อะไรไม่รู้มันคล้ายๆแบบ ทำให้เราตัวสั่นไปเลยเปลี่ยนแปลงตัวเองไปเลยนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูห้องนี้ดีกว่าว้าวทุกคนห้องนี้ก็น่ารักมากๆเหมือนกันนะคะมีชื่อด้วยนะคะอันนี้น่าจะเป็นชื่อเจ้าของห้องหรือว่าเจ้าของบ้านของเรานั่นเองจ้าแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยจ้าน่ารักมากๆเลยอันนี้น่าจะเป็นโต๊ะทำงานของเราค่ะสามารถนั่งทำงานได้นะคะโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปข้างนอกแล้วก็ลงไปออกไปข้างนอกดีกว่าเนาะ แอดมินน่าจะเป็นแบบทำให้ขายาวแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นคิดว่านะแอดมินคิดว่านะโอเคดูการเดินนี่ปุ๊บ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 โอเคถึงแล้วชั้นล่างของเราแอดมินก็ลงเล่นน้ำอีกครั้งนะจ๊ะ โอเคเราก็กระโดดอีกทีตรงนี้ก็สามารถนั่งได้ขออนุญาตนั่งนิดนึงก่อนโอเคพอละ แอดมินก็กลับเข้าไปข้างในเหมือนเดิมดีกว่านะจ๊ะลองไปจับกีตาร์อีกครั้งสิมันจะเป็นอะไรไปเนาะ โอเค โอเคเราลงดีกว่า โอ้ ตัวโอ้แปลกเหมือนเดิมแปลกกว่าเดิมอีกค่ะทุกคนไม่รู้เป็นอะไร โอ้มันอะไรชีตาวะตายแล้วอะไรทุกคนเห็นไหมมันทำไมเป็นอย่างนี้ น่ารักมากๆเลยตายแล้วแอดมิน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตออกไปข้างนอกก่อนมันรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วเพื่อทุกคนจะเบื่อ โอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า